You listening to Story History Podcast. ความทะเยอทะยานถ้าหากมากเกินไปย่อมทำลายตนเอง สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงสรุปเรื่องราวของจักรวรรดิญี่ปุ่น หลังจากญี่ปุ่นมีการปฏิวัติเมจิในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด การพัฒนาด้านอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของญี่ปุ่นมีการเจริญเติบโตรวดเร็วอย่างมาก และต่อมาญี่ปุ่นต้องการขยายอำนาจของตนเอง ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ญี่ปุ่นได้บุกโจมตีเกาหลี ซึ่งในขณะนั้นเกาหลีเป็นประเทศใต้อาณัติของจีน จนบุกยึดได้สำเร็จ ทำให้จีนไม่สามารถยอมรับกับเหตุการณ์นี้ได้ จีนจึงได้เริ่มประกาศสงครามกับญี่ปุ่น แต่จีนไม่สามารถต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นในขณะนั้นได้ จึงได้แพ้ จีนจึงได้ยอมลงนามในสนธิสัญญาของญี่ปุ่น โดยการมอบเกาะไต้หวันและดินแดนบริเวณคาบสมุทรเหลียวตงให้กับญี่ปุ่น แต่หลังจากสงคราม มีสามชาติจากยุโรปประกอบด้วยอังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย กดดันให้ญี่ปุ่นต้องถอนกำลังออกจากจีน และต่อมารัสเซียได้หักเหลี่ยมญี่ปุ่นด้วยการเข้ายึดดินแดนในคาบสมุทรเหลียวตง และได้สร้างฐานทัพเรือพอร์ตอาร์เธอร์ ทำให้ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ญี่ปุ่นได้รุกรานเกาหลีอีกครั้ง และได้ทำสงครามกับรัสเซีย และได้ถล่มฐานทัพเรือพอร์ตอาร์เธอร์ หลังจากนั้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ในยุโรปได้เกิดความขัดแย้งจนลุกลามเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ญี่ปุ่นได้เข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตร และได้บุกยึดอาณานิคมของจักรวรรดิเยอรมันในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ต่อมาสงครามก็ได้จบลงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แม้ว่าสงครามจะหยุดลง แต่ความทะเยอทะยานของญี่ปุ่นยังไม่หยุด ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ญี่ปุ่นได้เข้ายึดแมนจูเรียและได้ตั้งแมนจูเรียเป็นรัฐหุ่นเชิดของญี่ปุ่น ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ญี่ปุ่นได้เข้ารุกรานจีนอีกครั้ง จนสามารถยึดเมืองหลวงของจีนได้ ซึ่งได้นำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เมืองนานกิง ซึ่งยังอยู่ในความทรงจำของชาวจีนจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบเก้า ในทวีปยุโรปได้เกิดความขัดแย้งกันอีกครั้ง และได้นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ปีต่อมาฝรั่งเศสได้ถูกเยอรมันเข้ายึดครอง และเริ่มสูญเสียอำนาจในอาณานิคม ทำให้ญี่ปุ่นได้ฉวยโอกาสนี้ในการยึดดินแดนแถบอินโดจีนจากฝรั่งเศส ทางสหรัฐอเมริกาจึงได้เริ่มมาตรการคว่ำบาตรญี่ปุ่น และได้กดดันให้ญี่ปุ่นถอนกำลังออกจากจีน วันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นได้โจมตีฐานทัพเรือของสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์ มีคนอเมริกาเสียชีวิตมากกว่า สามพัน คน สหรัฐอเมริกาจึงได้เริ่มประกาศสงครามกับจักรวรรดิญี่ปุ่น และเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตร ส่วนญี่ปุ่นได้เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะ หลังจากนั้นจักรวรรดิญี่ปุ่นได้รุกรานประเทศต่างๆในเอเชีย โดยเริ่มจากประเทศไทยในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ไทยก็ได้ขอเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น และยอมให้ญี่ปุ่นใช้เป็นทางผ่านได้ หลังจากนั้นญี่ปุ่นได้เข้าบุกยึดอาณานิคมของอังกฤษคือพม่าและมาลายู ฟิลิปปินส์ของสหรัฐอเมริกา และดัตช์อีสต์อินเดียของเนเธอร์แลนด์ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ญี่ปุ่นได้วางแผนโจมตีสหรัฐอเมริกา โดยเริ่มจากเกาะมิดเวย์เพื่อใช้เป็นฐานโจมตี แต่ไม่สามารถบุกยึดเกาะมิดเวย์ได้ หลังจากสมรภูมิที่เกาะมิดเวย์ และสหรัฐอเมริกาได้ยึดพื้นที่ต่างๆของญี่ปุ่นได้ รวมถึงเกาะโอกินาวาที่ใกล้กับญี่ปุ่นมากที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถเข้าไปทิ้งระเบิดในญี่ปุ่นได้ง่ายดายมากขึ้น ในวันที่ แปด พฤษภาคม ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฝ่ายอักษะในทวีปยุโรปได้ยอมแพ้สงคราม แม้จะโดดเดี่ยวและเสียเปรียบแต่ญี่ปุ่นกลับไม่ยอมจำนน จนมีการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์สองลูกที่ญี่ปุ่น จึงได้ประกาศยอมแพ้เมื่อวันที่ สอง กันยายน ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถือเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิญี่ปุ่น